อ้าว สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเป็นการอัปเดต Pet Simulator นะครับ กับการอัปเดตครั้งตู้เปลี่ยนไปเหรอ ตู้ธนาคารเปลี่ยนไป <laughs> เป็นครั้งแรกนะฮะที่อัปเดตมาแล้วผมไม่ได้เล่นมาก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อคืนอัปเดตปุ๊บเซิร์ฟ Roblox ล่มนะฮะเล่นไม่ได้นะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าอย่างนั้นค่อยเล่นวันนี้ละกัน ก็เลยมาเล่นวันนี้นะฮะในวันนี้นะครับอัปเดตใหม่นะฮะมีอะไรบ้างนะครับ มีตู้แบงค์ใหม่ หลักการทำงานเหมือนเดิมใช่ไหมผมไม่ได้ใช้เลยตู้แบงค์เนี่ย คือไม่รู้จะฝากอะไร ไม่ค่อยมีให้ฝาก เหมือนกับว่าจะมีโลกใบใหม่โอ้ดูท้องฟ้า เดี๋ยวก่อน ผมสงสัยว่าอันนี้ ยังมีอยู่อีกไหม มันยังมีอยู่อีกไหม เฮ้ย มีเขายังไม่ออกไป เจ้าแมวตัวใหญ่ผมยังไม่ได้เลย อาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาคือมีเวลาว่างผมก็มาฟาร์มอยู่นะฮะ มาเปิดดู แต่ยังไม่ได้เลยนะครับ คือตอนนี้เนี่ยสัตว์เลี้ยงแบบพลังขุดเยอะแล้วนะ ขุดได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็ยังเปิดไม่ได้อยู่ดี โอกาสมันยากมาก แล้วมีอันนี้ไหมสัตว์เลี้ยงที่เป็น Robux โอ้ มีด้วย 4 ตัว อันนี้ 2%ราคาเท่าเดิมฮะ 3 ตัว 2,400 1 ตัว 800 Robux ตัวหนึ่งก่อน ไม่แน่ ดวงผมอาจจะมา ตอนตั้งแต่ต้นคลิป โอ้โห Fairy Queen กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ตั้งแต่เล่นมาคือยังไม่มีแมวตัวใหญ่เลยนะฮะ สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ โอ้โห 13% 13% 1 trillion เนี่ยนะ ทำไมมันน้อยจัง Dark Matter ของตัวล่าสุดคือ 5.3 trillion นะฮะ อันนี้คือสัตว์เลี้ยง Robux 1 trillion skill ก็ไม่ดีด้วย Chest Breaker skill ธรรมดามาก มาในเรื่องอัปเดตนะครับ มีอะไรบ้าง ไปดูที่ข้างหน้าเลยที่ shop มีอะไรมาเพิ่มบ้าง เก็บอันนี้ก่อน มาดูหน่อยว่าสัตว์เลี้ยงที่เป็นตัวใหญ่ตู้ที่แล้ว มีคนเปิดไปแล้วกี่คนนะฮะ ได้ไปทั้งหมดกี่ตัว มันออกยากไหม Huge Hack Cat 743 ตัวฮะ จากผู้เล่นทั้งหมด หลายแสนเกือบเกือบล้านตอนอัปเดตเนี่ย มีคนเปิดได้ 700 กว่าคน <laughs> โอ้โห แล้วตัวอื่นคือ อันนี้คือตู้ใหม่หรือเปล่า อะไรเนี่ย กากอยใช่ไหม กากอย น่าจะใช่ ตัวนี้ เป็นตัวกากอย 2% นะฮะ โอ้ มันยากลำบากจริงๆเลยสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เนี่ย ไปดูที่โซนใหม่ มีไหม มี The Void นะฮะ แล้วก็มี Axolotl Ocean นะครับ ใต้น้ำเหรอ The Void อยู่ตรงไหน อ๋อ อยู่ที่ประตูตรงนี้ Portal มุ่งหน้าสู่ประตู Portal ไปยัง Void ทำ quest ด้วยเหรอ อันแรกให้พังหีบสมบัติ 10 อันนะฮะ ที่ Hacker Chest คืออันนี้หรือเปล่า 10 อัน ใช่ไหมเนี่ย 10 อันแป๊บเดียว ไม่นาน เสร็จแล้ว อันที่2คือ 50 loot bag โอ้โห ทำไม request quest อะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย 50 loot bag เลยเหรอ ในระหว่างที่รอนั้นเรามาลองดูสักรอบแล้วกันนะฮะ เผื่อมันจะมีดวงขึ้นมา มันมี game pass อันอื่นไหม อันมาใหม่เพิ่มโชคอะไรอย่างนี้ เพิ่มโชคมากขึ้น ไม่มีแล้วใช่ไหม หมดแล้ว อ๋อ ผมไม่ได้อัพอันนี้ ผมไม่ได้ใส่ดวงเข้าไปเมื่อกี้ นี่ไงมันก็เลยไม่ได้ตัวใหญ่ ใส่ดวงมาแล้ว เปิดมา มาแน่นอนคราวนี้ตัวใหญ่ มาแน่นอน เชื่อผม มาแน่นอน ตัวใหญ่ กากอยดากอน กากอยเท่าไหร่ 125 billion ฮะ skill ก็แค่ strength 1จริงๆ น่าจะให้ skill มาดีๆหน่อยนะ อีกสักตัวแล้วกัน ในระหว่างที่รอ ต้อง50ถุงเลยนะ loot bag quest ใช้เวลาอยู่ โอ้ อ่ะ ไว้ก่อน ไว้ก่อน เบรกก่อน เบรกก่อน 3ตัวไปแล้ว ไม่ได้อะไรเลย 4-5 ถุงเลย ขอบคุณมาก คือไม่ต้องเป็นถุงใหญ่ใช่ไหม ถุงเล็กก็ได้ เท่าไหร่แล้วอ่ะ ไม่เห็นมีบอกเลย ไม่มีบอก อ๋อ เหลืออีก4อัน เร็วจัง แป๊บเดียวเอง มา 4ถุงสุดท้าย อ้าว นี่ไง ครบแล้ว โอเค ครบแล้วครับ ได้หรือยัง ได้แล้ว อันที่3ให้เรา convert สัตว์เลี้ยงให้เป็น Dark Matter 3ตัว โอ้ ตัวไหนก็ได้เหรอ ตัวไหนก็ได้ใช่ไหมเนี่ย ให้เป็น Dark Matter 3ตัว แต่มันต้องรออ่ะ อ๋อ นี่ไง ผมมีอยู่แล้ว <laughs> ได้ไม่ได้นับไหมเนี่ย กองใหญ่ กองใหญ่ เข้ามาสิ จะวนอยู่ทำไมเราเข้ามา นับไหม เหมือนจะได้ เหมือนจะได้มันค้าง ปุ่มค้าง ได้แล้ว โอ้ โชคดีมาก ไม่ต้องรอ เข้าไปเลยครับ ผมอยากไปแล้ว เปิดประตู นี่คือ The Void เย้ มาถึงแล้วมันคืออะไรกัน Fantasy World Spawn World เหมือนรวมโลกต่างๆไว้ในนี้ ทุกอย่างกระจัดกระจายหมดฮะ เป็นโลก โอ้ เหมือนเป็นอีกมิติหนึ่งที่ทุกอย่างพังสลายไป มีธนาคารใช่ไหมเนี่ย มีน้ำพุ น้ำพุที่พังแล้ว เจ้าแมวทำไมนายไปอยู่นั้น ลงมานี่ แมวตัวใหญ่หรือเปล่า เฮ้ย ไปได้ไหม ไปไม่ได้ ติด หรือว่าเป็น secret เจ้าแมวตัวนี้ แต่ออกไปไม่ได้นะฮะ ติด มีกำแพง น่าจะเป็นความลับ นี่คือสะพานร่องหน Axolotl Ocean ไปในโลกใต้น้ำ โอเค อ่ะ พร้อมหรือยังฮะทุกคน เราจะไปโลกใบใหม่กัน ไปเลย อ๋อ นี่หน่วยเงิน สีรุ้ง Axolotl Ocean หน่วยเงินใหม่ เรียบร้อย มีตู้สัตว์เลี้ยง2ตู้ อันนี้ยังไม่เปิด shiny เป็น shiny เลยเหรอ ตู้ rainbow ใช้ 300,000 ตู้ธรรมดาใช้เท่าไหร่ 30,000 สัตว์เลี้ยง เดี๋ยวก่อน เอาตัวดีๆมาเลย ใส่ตัวที่ดีที่สุด แล้วก็ ส่งไปแบบ all ฟาร์มมา หน่วยมันเป็น trillion นะ 30 trillion จะได้มาทีละ 2,000 ตรงนี้ใช้ 95,000 โห นี่ขนาดสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดแล้วนะ หลายตัวเลย ยังฟาร์มยากเลยฮะ นี่คือเราอยู่ใต้น้ำนะฮะ เราอยู่ใต้น้ำ หายใจใต้น้ำได้ 160,000โอเค เปิดโซนต่อไป มีกี่โซน มีทั้งหมด 3 โซนด้วยกัน ต่อไปคือ 520,000 ตู้หีบสมบัติ แป๊บเดียวครับ ไม่นานอันนี้ หีบสมบัติ 520,000 หีบสมบัติอันใหญ่ <laughs> สำหรับ AFK ฟาร์มอีกแล้วใช่ไหม มานะโอ้โห เลือดจะเยอะอะไรขนาดนั้น แต่ก็ลดอยู่นะ ผมว่าผมฟาร์มได้อยู่อันนี้ ตู้นี้ น่าจะประมาณ 10 นาที 10 ถึง 20 นาที น่าจะได้ น่าจะแงะได้อยู่ เฮ้ย เดี๋ยว ปิดหรือยัง ปิดหรือยัง เดี๋ยวก่อน ดูให้ดี เป็น golden นะฮะ ตัวนี้ 270 billion ครับ ตัว golden อันนี้ตัวธรรมดา basic หน้าตาก็คล้ายๆกันนะฮะ แต่ละตัว แสดงว่าพลังก็ไม่ต่างกันมากนะ ตู้นี้กับตู้ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าอย่างนั้นผมยังมีเวลาไปฟาร์มเพื่อเปิดสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่อยู่ แมวตัวใหญ่ โอ้โห triple coin หมดแล้ว triple coin มาก่อน ในระหว่างที่เรารออยู่นั้น เราควรจะมาเปิดสักตัวแล้วกันนะฮะ <laughs> เปิดไปเรื่อยๆ คือเราไม่รู้ว่าดวงมันจะมาช่วงไหนไง ไปเปิดติดกันเดี๋ยวมันจะไม่มา ต้องเปิดอย่างนี้ ค่อยๆทยอยเปิด หาจังหวะเวลาและโอกาสในการเปิด เดี๋ยวมันจะมาเอง เจ้าตัวใหญ่ เรารู้ว่านายก็อยากมาหาเราใช่ไหมเจ้าตัวใหญ่ โอ้โห มีแต่กากอยกากอย เมื่อไหร่ตัวใหญ่จะมาเนี่ย สักตัวหนึ่ง เผื่อมันจะมาติดๆกัน ตัวใหญ่ หนักกว่าเดิมอีก โอ้โห เจ้าออก้านะครับ แล้วโซนต่อไปมันจะอยู่ไหนอะในเมื่อตรงนี้มันปิดหมดแล้ว รอก่อนผมว่าตรงนี้ฟาร์มน่าจะไม่ work นะฮะ คือ AFK ฟาร์มได้แต่ว่าถ้าเกิดฟาร์มจริงๆเนี่ย ควรจะมาฟาร์มกับอันนี้เร็วกว่า แป๊บเดียวฮะ ตู้เซฟเนี่ย ตู้เซฟอันใหญ่นะ หีบสมบัตินานมาก แต่หีบสมบัติคือ AFK ได้ฟาร์มไปเรื่อยๆ ตู้นี้มันไม่มีตัวใหญ่นะฮะมันไม่มี ตัวใหญ่เพราะฉะนั้นรอบนี้ผมคงไม่ฟาร์มตรงนี้ คงกลับไปที่โซนเดิมอ่ะเอ๊ะ เอ้า ไปเปิดตรงนี้ต้องนาน ถ้าอย่างนั้นพลังขุดน่าจะเยอะขึ้น น่าจะเยอะขึ้นมาก อ่ะให้ขุดให้เสร็จก่อนอันนี้ตู้นี้ มาเร็วๆมาเร็วๆ shiny เป็นยังไง มันมีอะไรเป็นพิเศษไหมกับความเป็น shiny ปกติมันคือ golden rainbow แล้วก็ dark matter นะฮะ แต่รอบนี้คือ shiny หรือว่าแค่ชื่อเฉย เฮ้ยได้กล่องอะไรด้วยเมื่อกี้ ได้มาทั้งหมด11ล้านฮะ มาตู้ใหม่ นายมาเจอกับเราหน่อยตู้นี้ 150,000ก่อนมา พลังขุดเท่าไหร่ โอ้โหเฮ้ยอย่ารีบสิ มันต้องแบบนี้ โอ้ epic rainbow hydra อะไรสักอย่างหนึ่ง 2.7 trillion ครับ นี่ขนาดแค่ rainbow นะ Hydra Axolotl โอ้มันคือตัวไหน นายคือตัว 0.15% ครับ แล้ว2ตัวนี้ล่ะ โอ้พลังขุดน่าจะเยอะมากเอาอีกแล้ว เขย่าเลยอีกแล้วไปช้าๆหน่อย3หัวก็มา ไม่ต้องลบทิ้งนะฮะมันน่าจะฟิวได้พวกนี้เอาไปฟิวส์ได้ จะได้ legendary สักตัวไหม mythic legendary Epic มา โอ้ epic นะฮะเสียง epic legendary ยังไม่มา โอ้เขย่าเร็วมากเลย หมดไปอย่างรวดเร็ว หมดแล้ว42ตัว ดีที่สุดคือตัวนี้แล้วก็ตัวอื่นคือต้องไปฟิวส์นะฮะไปรวม ตัวธรรมดา386 billion นะครับ แต่พอรวมเป็น rainbow แล้ว 2.7 trillion rainbow นะถ้าไปทำ dark matter ก็น่าจะ ผมว่าน่าจะประมาณ7 trillion ได้มั้ง 7-8 trillion ดีกว่าตู้เดิมนะฮะ404 Demon แต่ก็ดีกว่าไม่เยอะนะโอเคนี่คืออัปเดตคร่าวๆนะฮะเดี๋ยวรอบหน้าเรามาฟาร์มเรามาเปิดตู้สัตว์เลี้ยงเรามาเปิด Exclusive กันนะครับตัวใหญ่หวังว่ารอบนี้จะมา แต่ตู้เก่ายังอยู่ไม่เป็นไรเรายังมีเวลาฟาร์มอยู่นะฮะตู้เก่า โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ